ดีครับผม พบกันเช่นเคยนะครับกับชาญณรงค์รถบ้านนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ รถ MINI TRUCK นะครับผม เอาไว้วิ่งทำมาหากิน ได้สบายเลยนะครับผมกับคันนี้ครับ เจ้า Suzuki Carry นะครับรถสวยเลยนะครับคันนี้นะครับ อ่าเจ้าของเก่าเป็น ซ่อมแอร์นะครับ รถได้บางๆเดิมๆทั้งคันเลยนะครับ Suzuki Carry นะครับ เครื่องเบนซิน หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะครับ เครื่องสมบูรณ์เลยนะครับคันนี้ แล้วก็ ปี สองพันสิบสอง นะครับผม กับราคาครับ แปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับ เอาไว้เปิดท้ายขายของบรรทุกของอะไรได้สบายๆเลยนะครับผม รถรุ่นนี้ไม่ติดเวลานะครับ วิ่งได้ตลอดวันนะครับผม ปี สองพันสิบสอง นะครับ ราคาเพียง แปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับ ขายเงินสดนะครับผม คันนี้นะครับ มาแนะนำกันนะครับ มาพร้อมกับสีขาวนะครับ สีโดยรวมสวยเลยนะครับผม มีริ้วรอยนิดๆหน่อยๆตามการใช้งานนะครับ รถได้เดิมๆบางๆนะครับผม รถเพิ่งเข้ามาเลยนะครับ ยางยังดีนะครับผม ถัดมาครับ ไล่มาครับ ด้านนี้ครับ ก็เจ้าของเก่าเป็น ช่างซ่อมแอร์นะครับ นะครับ ผมยังไม่ได้แกะสติกเกอร์ออกนะครับผม ก็เดี๋ยวเด็กมาก็จะให้แกะสติกเกอร์ออกนะครับผม นี่นะครับ โครงสร้างดีๆ ดีมากๆเลยครับ ลูกค้าคันนี้นะครับ นี่ครับ ตะเข็บครับ เม็ดอาร์คครับ อยู่ครบครับ ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ ภายในนะครับ นี่นะครับ หัวหมอนอะไรเนี่ย ทุกอย่างยังอยู่ครบเลยนะครับผม โครงสร้างเดิมครับ ไม่มีชน หนัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ นะครับ นี่ครับ โครงสร้างเดิมๆเลยนะครับผม ภายในครับ นี่พลาสติกยังอยู่เลยครับ คันนี้ไม่เพียง แสนนิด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 นะครับผม แสนนิดนิดเองนะครับผม ภายในครับก็ประมาณนี้ครับ มันก็จะไม่มีอะไรมากมายนะครับผม รถอ่า บรรทุกใช้งานนะครับ ด้านนี้ก็มีเก๊ะเก็บของให้นะครับผม มีพรม มาให้นะครับ เรียกตัวถังนะครับ อยู่นี่นะครับ โครงสร้างดีครับลูกค้า นี่ครับ รถได้เดิมๆเลยครับคันนี้ครับ โครงสร้างเดิมเลยนะครับผม โครงสร้างเดิม นะครับ นี่ครับ เม็ดอาร์คเรียงสวยๆนะครับผม เอาวิ่งเปิดท้ายท้ายขายของนะครับ ไว้ใช้งานนะครับ บรรทุกของนะครับ ใหญ่กว้างขวางนะครับผม รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้สามารถอ่าเปิดด้านนี้ได้นะครับ เปิดกระบะนะครับ แล้วก็เปิดด้านนี้ได้ด้วยนะครับผม นี่ครับ มันจะมีที่เกี่ยวขอนี่นะครับ แต่เจ้าของเก่าใส่ใส่แครี่ไว้นะครับ ก็เลย ก็เลยก็เลยเปิดด้านนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าเอาแครี่ออกเนี่ย เราสามารถเปิดด้านนี้ได้นะครับ เปิดได้สามฝั่งนะครับ Suzuki Carry นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเปิดออกมาได้นะครับผม แต่เขาใส่ อ่า Carry ไว้นะครับ โครงสร้างสวยครับลูกค้า โครงสร้างสวยๆเลยนะครับผม ยางอะไหล่มีให้ครบครับ ยางยังดีนะครับผม นี่ครับ โครงสร้างครับ โครงสร้างดีมากๆเลยครับ ลูกค้า รถคันนี้ไม่ได้ใช้งานหนักนะครับ ไม่ได้บรรทุกนะครับ เพราะว่าคันนี้เขาซ่อมแอร์นะครับ เต็มที่ก็บรรทุกแอร์นะครับผม พวกแอร์เท่านั้น ไม่ได้หนัก ไม่ได้ไปขนของดินหินทรายนะครับ รถเลยอยู่ในสภาพที่ดี ผมยังไม่ได้ล้างไม่ได้ทำอะไรนะครับผมคันนี้นะครับ อ่า นะครับ นี่ครับ โครงสร้างครับ สวยๆเลยนะครับผม สวยๆเลย สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมมาสตาร์ทให้ดูนะครับ ไมล์แสนเจ็ดเจ็ดร้อยเองครับผม รถสตาร์ททีเดียวติดชึ่งครับลูกค้า เครื่องเดินนิ่งๆ นิ่งๆเลยนะครับ ลูกค้าคันนี้ อ่า มีเสียงสายพานหน่อยครับ ตรงนี้ไม่มีลำโพงมานะครับ ไม่มีลำโพงมานะครับ นี่ครับ marking อยู่ครบครับ marking ตรงครับ เดี๋ยวมาชมห้องเครื่องครับ อ่า ห้องเครื่องเขาอยู่ข้างหน้า อ่า เครื่องเขาอยู่ใต้เบาะนะครับผม เดี๋ยวมาชมโครงสร้างด้านหน้าครับ นี่ครับ ฝากระโปรงเดิมจากโรงงานเลยนะครับผม ไม่มีชนเลยนะครับผม ไม่มีชนเลยนะครับ แผ่นเพจอยู่ครบครับผม นี่ครับ โครงสร้างเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับ แม่แรงยังอยู่ครบครับ หม้อน้ำครับ เลเบลที่คันหน้าครับ สวยงามครับลูกค้า คันนี้นะครับ หม้อลมเบรกยังใหม่ๆ กิ๊บๆเลยนะครับ ลูกค้าเนี่ย ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับเนี่ย ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยของเดิมเลยนะครับ marking marking ตรงเลยครับ ยังไม่เคยเปลี่ยน คือรถเขาใช้งานมาน้อยครับ ไม่แค่แสนหลักร้อยเองครับผมลูกค้า เอาไปใช้งานนี่คุ้มเลยครับ คันนี้นะครับ เครื่องเขาจะอยู่ใต้เบาะครับ อยู่ใต้เบาะนะครับ ฝั่งนู้นหรือฝั่งเนี้ยผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับผม แต่โดยรวมเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ลูกค้า ช่วงล่างครับ ช่วงล่างดีเลย ผมขับมาเองนะครับ ช่วงล่างดีเลยนะครับ กับราคา แปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับ อ่า ก็ลูกค้าสนใจคันนี้นะครับ โทร ศูนย์ แปด ห้า แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า หก หนึ่ง เจ็ด นะครับผม หรือแอดไลน์มาคุยกันก่อนได้ครับ เอ็ม เอ็ม ยี่สิบเก้า หนึ่งเก้า นะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านได้เลยนะครับผม ใกล้ไกลว่ากันตามระยะทางนะครับ ก็ฝากไว้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ